คืนรถจบหนี้ทำได้จริงหรือ
คืนรถจบหนี้ทำได้จริงหรือ
สวัสดีครับ ตัวต่อ ชาแนล นะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการคืนรถจบหนี้ ตอนนี้นะครับ มีธนาคารเดียวนะครับ ก็คือธนาคารของ ทิสโก้ ผมได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือลูกค้าของผมเองนะครับ ลูกค้าได้ ยื่นเรื่องนะครับ ความประสงค์ขอคืนรถจบหนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเลยนะครับ วิธีการก็คือพอเราจะติดต่อที่ธนาคาร ทิสโก้ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ของธนาคาร ทิสโก้ นะครับ แล้วก็ เข้ายื่นจุดประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์คือการคืนรถนะครับ จบหนี้เขาก็มีให้เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้มีมาตรการช่วยเหลืออย่างอื่น แต่ลูกค้าผมเลือกที่คืนรถจบหนี้นะครับ การคืนรถจบหนี้ก็คือการเช่าซื้อรถยนต์นะครับ แล้วก็ทำสัญญาไว้ ห้า ปี ส่งมาแล้วประมาณปีกว่าๆ ซึ่งไม่สามารถขายได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถปิดบัญชีได้ พอหลังจากที่ ทำเรื่องครับ เข้าที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของ ทิสโก้ นะครับ ทางธนาคารเขาก็จะให้ลูกค้า ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ เรียนนะครับธนาคาร ทิสโก้ เนื่องจาก ลูกค้าไม่สามารถที่จะผ่อนรถ ต่อไปไหว เกิดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับ แล้วก็รายได้ ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เขาก็จะให้เราส่งเรื่องเข้าไปที่ ทิสโก้ นะครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปรถสีด้านนะครับ แล้วก็ เลขทะเบียนรถแจ้งเข้าไปด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ทิสโก้ เขาจะส่งข้อมูลกลับมานะครับ ว่าลูกค้ารายนี้นะครับ ต้องการคืนรถจบหนี้นะครับ เขาก็จะให้ ลูกค้ายืนยันตัวตนที่แท้จริงนะครับ แล้วก็จะให้โอกาสว่า โอเคไหม แน่นอนนะไหมนะ นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะนำเรื่องของลูกค้าเข้าไปเสนอกับทางผู้จัดการใหญ่ครับ รอประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นเขาก็โทรแจ้งเข้ามาว่าให้ลูกค้านะครับเข้าไปติดต่อที่ธนาคาร ทิสโก้ ได้เลย โดยเขาจะลิงก์ข้อมูลมาคืนรถจบหนี้นะครับ โดยเข้าเงื่อนไขนี้ได้เลย แต่ผมบอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับ เขาจะตรวจสอบดูว่า มาตรการที่ครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้เข้ามาตรการเขาไว้ด้วยหรือเปล่า เช่นเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ โควิดรอบรอบหนึ่งนะครับ เราเข้าไปพักชำระหนี้หรือเปล่าโดย เราจ่ายแค่ดอกเบี้ย ประมาณหกเดือน ถ้าเขาตรวจเจอว่าโอเค อ่า ระยะที่หนึ่งเราก็ใช้มาตรมาตรการของเขา นะครับ หลังจากนั้นเขาจะพิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ และผมบอกเลยว่าคืนรถจบหนี้ทำได้จริงครับ ถ้าต้องการสอบถามนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์โทรผมได้เลย ผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามต่อต่อ ชาแนล นะครับ และมีเรื่องดีๆ ผมจะนำเสนอต่อ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ